คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงขี้โมโหง่ายเหลือเกิน แค่เรื่องเล็กน้อยก็ทำให้เขาโกรธเป็นฟืนเป็นไฟได้แล้ว เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยอยู่ เหมือนมีอะไรบางอย่างที่คอยกระตุ้นให้เขาพร้อมจะระเบิดออกมาได้ตลอดเวลา คุณอาจจะคิดว่าคนพวกนี้เป็นคนที่ไม่รู้จักควบคุมตัวเอง เป็นคนใจร้อน ไม่มีเหตุผล หรืออาจจะแค่เป็นคนไม่ดี คุณอาจจะตัดสินเขาจากสิ่งที่คุณเห็นภายนอก จากคำพูดที่รุนแรง หรือท่าทางที่ก้าวร้าว คุณอาจจะรู้สึกไม่เข้าใจ หรือบางทีก็รู้สึกเหนื่อยใจกับคนแบบนี้ แต่ความจริงแล้ว สิ่งที่คุณเห็นอาจเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็ง ในทางกลับกัน อารมณ์ที่รุนแรงเหล่านั้นอาจเป็นสัญญาณของบางสิ่งบางอย่างที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิด เบื้องหลังความโกรธ ความโมโหฉุนเฉียวที่คนบางคนแสดงออกมาง่ายๆ อาจไม่ใช่แค่เรื่องของความใจร้อน แต่มันอาจเป็นเรื่องของความเปราะบางที่ซ่อนอยู่ข้างใน ลองนึกภาพดูนะ เหมือนคนคนหนึ่งที่มีภาชนะอารมณ์ที่เล็กมากๆ หรืออาจจะมีรอยร้าวอยู่แล้วเมื่อมีอะไรบางอย่างที่กระทบกระเทือนเข้ามา แม้จะเป็นแค่หยดน้ำเล็กๆ ภาชนะนั้นก็อาจจะล้นทะลักออกมาได้ง่ายๆ ต่างจากคนที่มีภาชนะที่ใหญ่กว่าหรือแข็งแรงกว่า แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้ภาชนะอารมณ์ของคนบางคนเปราะบางนัก บางทีมันอาจเป็นความเหนื่อยล้าสะสม เป็นความเครียดที่มองไม่เห็น เป็นเรื่องราวในอดีตที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาหรือบางทีมันอาจเป็นความรู้สึกว่าตัวเองไม่ปลอดภัย ไม่ว่าจะทางกายภาพหรือทางใจ เมื่อคนคนหนึ่งรู้สึกไม่ปลอดภัย เขาก็อาจจะเลือกที่จะโจมตีก่อน เพื่อปกป้องตัวเอง เพื่อสร้างกำแพงป้องกันไม่ให้ใครเข้ามาทำร้ายเขาได้อีก ลองคิดดูสิ อารมณ์โกรธหรือการแสดงออกที่รุนแรง มันเป็นกลไกการป้องกันตัวเองรูปแบบหนึ่ง เหมือนสัตว์ที่ขู่คอฟอเพื่อให้ศัตรูถอยห่างออกไปมันไม่ใช่เพราะมันอยากจะทำร้ายใคร แต่มันกำลังส่งสัญญาณว่า อย่าเข้ามานะ ฉันไม่ปลอดภัย สำหรับบางคน ความโกรธก็เป็นเหมือนหน้ากาก มันปกปิดความรู้สึกที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ข้างใต้ เช่นความกลัว ความเศร้า ความรู้สึกไร้ค่า หรือความรู้สึกผิดหวังในตัวเอง มันง่ายกว่าที่จะแสดงความโกรธออกมา ดีกว่าที่จะแสดงความอ่อนแอออกมาเพราะสังคมมักจะสอนให้เราเชื่อว่าความโกรธคือพลัง ส่วนความอ่อนแอคือสิ่งที่ไม่ควรแสดง คุณเคยเห็นคนบางคนที่ดูเหมือนจะโกรธตลอดเวลาไหมล่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน เขาก็พร้อมจะระเบิดได้ทันที คุณอาจจะคิดว่าเขาน่ากลัว แต่ลองมองลึกลงไปอีกนิดสิว่า ภายใต้ความโกรธนั้นมันซ่อนอะไรไว้บางทีมันอาจจะซ่อนความเจ็บปวดที่เขากำลังแบกรับอยู่เพียงลำพังก็เป็นได้ หรือบางทีคนที่ขี้โมโหง่าย อาจจะเป็นคนที่คาดหวังสูงก็ได้นะ คาดหวังในตัวเอง คาดหวังในผู้อื่น คาดหวังในสถานการณ์ เมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เป็นไปตามที่เขาคาดหวังแม้แต่น้อย เขาก็จะรู้สึกผิดหวังอย่างรุนแรง และความผิดหวังนั้นก็แปลเปลี่ยนเป็นความโกรธในที่สุด มันเหมือนกับคุณวาดภาพที่สวยงามไว้ในหัว แล้วเมื่อภาพนั้นไม่เป็นจริง คุณก็รู้สึกเหมือนถูกหักหลัง เหมือนถูกทำให้ผิดหวัง ความโกรธจึงเป็นเหมือนการแสดงออกว่านี่มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ สำหรับบางคน การแสดงความโกรธอาจเป็นวิธีเดียวที่เขารู้จัก เพื่อจะสื่อสารความต้องการของตัวเอง เพื่อให้คนอื่นรับรู้ว่าเขามีตัวตน มีความรู้สึก บางทีในอดีต เขาอาจจะไม่เคยได้รับความสนใจ ไม่เคยมีใครฟังเสียงของเขา จนเขาต้องแสดงออกอย่างรุนแรง เพื่อให้คนอื่นหันมามอง แล้วคุณล่ะ คุณเป็นคนหนึ่งที่เก็บอารมณ์ไม่ค่อยอยู่หรือเปล่า หรือคุณรู้จักใครบางคนที่เป็นแบบนั้น ลองใช้เวลาสักนิด ทบทวนดูซิว่า อะไรคือสิ่งที่กระตุ้นให้คุณหรือคนรอบข้าง เกิดอารมณ์โมโหได้ง่าย ๆ เมื่อเราเข้าใจว่าความโกรธไม่ใช่แค่ความโกรธ แต่เป็นสัญญาณของบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่า เราจะสามารถมองเห็นคนเหล่านั้นด้วยความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจมากขึ้น บางทีการที่คนบางคนขี้โมโหง่าย ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนไม่ดี แต่เขาอาจจะเป็นคนที่กำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายบางอย่างในชีวิตที่มองไม่เห็นอยู่ก็เป็นได้ เขาอาจจะกำลังพยายามรับมือกับความรู้สึกที่ท่วมท้นภายในอย่างสุดความสามารถเท่าที่เขาจะทำได้ ดังนั้นเมื่อคุณเห็นใครบางคนกำลังหัวร้อน หรือคุณเองกำลังรู้สึกโมโห ลองหยุดคิดสักนิด ลองถามตัวเองว่าอะไรอยู่เบื้องหลังความรู้สึกนี้ บางทีมันอาจไม่ใช่ความโกรธที่แท้จริง แต่เป็นเสียงร้องของความต้องการ ความกลัว หรือความเจ็บปวดที่รอการทำความเข้าใจ การเข้าใจเรื่องนี้ไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมรับพฤติกรรมที่ก้าวร้าวเสมอไปนะ แต่มันช่วยให้เรามองเห็นมนุษย์อีกคนหนึ่งที่กำลังต่อสู้กับบางสิ่งภายในใจเขา มันช่วยให้เราเลือกที่จะตอบสนองด้วยความเมตตา แทนที่จะตอบโต้ด้วยความโกรธกลับไป จำไว้ว่าทุกคนล้วนมีภาชนะอารมณ์เป็นของตัวเอง บางคนใหญ่ บางคนเล็ก บางคนมีรอยร้าวแล้ว แต่ทุกคนก็พยายามใช้ชีวิตในแบบของเขา เราทุกคนต่างมีเรื่องราวเบื้องหลังที่ไม่เหมือนกัน และการทำความเข้าใจเรื่องราวเหล่านั้น คือก้าวแรกของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ทั้งกับตัวเองและกับคนรอบข้าง ขอบคุณนะที่ฟังจนจบ หวังว่าตอนนี้จะช่วยให้คุณมองเห็นและเข้าใจความรู้สึกของตัวเอง หรือของคนรอบข้าง ไม่ว่าจะโกรธง่ายหรือโกรธยาก ทุกอารมณ์ล้วนมีความหมาย และการเข้าใจความหมายนั้น คือหนทางสู่การเติบโต ถ้าชอบตอนนี้ก็กดติดตามช่องของเราไว้เลยนะ เราจะได้เติบโตไปด้วยกัน